คือน้องเป็นคนมีเซนส์นะน้องเห็นอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยที่บ้านนี้ดีไหมอะไรชอบถามประมาณนี้ครับในในจะได้มีเรื่องคุยกับน้องเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือน้องก็จะบอกว่าเห็นดีนะ
อืม อืม
อย่างชั้นสองเนี่ยน้องก็จะเห็นเลยว่ามีผู้ชายแก่ๆคนหนึ่งยืนเฝ้าอยู่ตรงตอกนี้ตลอดเลย
อืม
ซึ่งน้องก็ไม่รู้หรอกว่าผมมีพ่อแก่อยู่
อ่าอ่า
จริงอ่ะ
อ่า
ยืนยังไงหรอก็คือเหมือนกับว่าก็คือยืน
อืม
ยืนอยู่นิ่งๆแล้วมองทุกคนในบ้านตลอด
ครับ อืม
ผมก็เลยแบบเอ๊ะอันนี้มันดีหรือไม่ดีเหรอน้องอะไรอย่างเงี้ย
อืม
น้องเขาบอกดีนะก็คือเขาแบบ
คอยดูแล
สงบ อ่านั่นคือ
คอยดูแล
อืม
ประมาณใช่เขาสงบแล้วก็ประมาณว่าแบบ ดูแลเขาไม่ได้เดือดร้อนหรือต้องการเรียกร้องอะไร
อืม
อันนี้คือสิ่งที่น้องบอก
อืม
แล้วก็ผ่านมา หลายปีนะครับผมก็หลายปีประมาณแบบสองสามปีน้องก็มาบ้านใหม่หลังแต่งงานแล้วก็มาอีกคราวนี้น้องก็บอกว่าผมก็เลยถามว่า
อืม
เนี่ยมาอยู่ที่บ้านเนี่ยมีความเปลี่ยนแปลงอะไรไหม
พ่อแก่ยังอยู่ไหม
ใช่ไหมครับเพราะมีการจัดบ้านใหม่นิดหน่อยแต่ว่า
อืม
ตัวพ่อแก่ผมก็ยังวางไว้ที่จุดเดิมนะครับ
ครับ
น้องก็บอกว่าตอนนี้อยู่ข้างล่างแล้ว
อ่า
ทางเข้าห้องครัว
อ่า
ก็คือก็จะเป็น ผู้ชายแก่ๆคนหนึ่งใจดี อยู่ตรงนั้นแล้วก็แบบคอยดูแลอยู่ตลอด
อืม
ผมก็ถามอีกครั้งว่าอันนี้ดีหรือเปล่า
อืม
คือต้อง
สบายใจหรือเปล่าเราฟังแล้วเรารู้สึกสบายใจเจ้าของบ้านสบายใจไหม
เออเราผมก็เอ๊ะ มีแก่ๆคนหนึ่งยืนอยู่นี่ดีหรือไม่ดีหรือยังไงหรือเขาต้องการอะไรเหมือนคำถามลักษณะเดิมครับก็ก็ทำแบบทำตามปกตินั่นแหละก็คือก็ดูแลตามปกติไม่เขาไม่ได้ต้องการอะไร
อืม อืมอืม อืม
แบบคอยดูแล
แล้วเขา ได้ถามไหมว่าเขาเดินลงมาหรือเปล่า
อันนี้ก็ไม่ได้ถาม
หรือว่าเขาลอยลงมา
คือน้องก็จะเห็นเป็นอย่างเงี้ยว่าว่าว่ายืน
เห็นมีอยู่แล้ว
ยืนอยู่มองอยู่
มาแล้ว
แล้วดูพลังงานที่ดีอะไรเงี้ย
อืมต้องถามก่อนว่าเสียงพ่อแก่นั้นน่ะพี่รัฐได้มาจากไหนรู้ไหม
เนี่ยผมพยายามคิดอยู่น่าจะได้มานานแล้วครับ
อ้าว ไปบูชามาเองหรือมีคนให้มา
ผมเชื่อว่ามีรุ่นพี่หรือใครสักคนหนึ่งที่เขาให้มา
อ๋อ
หรือใครสักคนหนึ่งให้มาผมไม่น่าจะผมจำนึกภาพตัวเองไม่ออก
เพราะคนนี้เขาเรียนคณะศิลปกรรมอยู่แล้ว
อ๋อ
ศิลปกรรมเอกดนตรีกันอยู่แล้ว
ครับ
ได้ตอนเรียนมหาลัย
อืม
มันน่าจะแบบ
ใช่คือไม่ว่าอะไรก็ตามเช่นพระประธานก็จะเป็นพ่อแม่เอามาให้หรือพระพิฆเนศก็จะมีใครเอามาให้คือผมไม่ได้เป็นคนขวนขวายหาของพวกนี้
ครับ หาเอง อืมอืม
เออ
น่าจะมีใครสักคนให้มา
อืมแสดงว่า
ประมาณนี้
ไม่แต่
เขาผ่านพิธีมาแล้วล่ะ
แต่แต่ในบ้านรักก็คือบ้านรักเป็นบ้านที่เก่าแก่มาอยู่แล้วใช่ไหมเป็นบ้าน
อาบ้านตอนผมซื้อครับบ้านบ้านก็อายุสามสิบปีแล้ว
อืม
หมายถึงผมเอาบ้านเก่ามารีโนเวทนะครับ
เอาเหรอ
อืมใช่
ใช่
เป็นบ้านใครมาก่อนพี่รู้ป่ะ
ใช่
เป็นบ้านรู้ว่าเขาเป็นทหาร
อ่า
เพราะว่าทั้งซอยทหารหมดเลยมันทหารก็แบบอยู่อยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับในยุคหนึ่ง
อ๋อ แต่ไม่ได้มีประวัติ อะไร
ผมไม่ไม่รู้ประวัติอะไรครับแต่ว่าตอนที่ผมเจอตัวเจ้าของบ้านนะครับ
อืมอืม
เหมือนเขาขายเพราะว่า เอ่อเขาก็ไปอยู่กับลูกลูกเขาโตแล้ว
อืม ใครก็จะบอกว่าบ้านตัวเองจะขายเพราะอย่างอื่นถูกไหมพี่
<laughs> มีใช่ใช่
อ่าแต่ว่าเขาก็ยังอยู่หมายถึงว่าเขาเขาอยู่กันเขาก็อยู่กันตามปกติอะไรเงี้ย
ใช่ อ่า
คือเจอเจอทั้งครอบครัวเขาก่อนจะซื้ออะไรเงี้ย
อ่า ทุกวันนี้ก็อยู่บ้านหลังนี้
ตอนนี้ผมผมยังอยู่ครับ
ใช่ครับ ยังมีคนเห็น คนแก่ๆคนนี้อีกไหม
ผมไม่เคยถามใครนอกจากน้องทุกครั้งน้องมาผมค่อยถามทีครับ
อ่า อ
อ่าเพราะน้องอยู่จังหวัดเลยครับบางทีน้องมาเยี่ยมก็ค่อยถามทีหนึ่งแล้วก็จะ
ื ม โอเค นานๆที
ก็เจ้าของ
ถามเรื่องอื่นใช่แบบอ่ะแล้วแล้วยังไงต่อน้องก็จะพูดประมาณว่าจริงๆแล้วน่าจะเปลี่ยนประตูนี้มาอยู่ตรงนี้นะครับอะไรประมาณเนี้ยซึ่งน้องจะทักเรื่องอะไรแบบนี้มากกว่า
อืม
อืม
เขาเขาดูฮวงจุ้ยเป็นดิถ้างั้นอ่ะ
อืม
ใช้ความรู้สึก
ก็ประมาณอย่างนั้นแหละผมว่า
น่าจะอย่างนั้นนะ
ใช่ไหมครับน่าจะดูฮวงจุ้ยเป็น
เขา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 ทางนี้เขาฟังพี่แจ็คทุกวันนะครับเขาสายแบบสายอย่างนี้เลย
อืมอืม อ่าโอ
ใช่ครับ
อ๋อแน่นอนแฟนแฟนมาทางพี่แจ็คทั้ง
เค
อ่า
ทั้งทั้งแฟนทั้งน้องเขาเลย
อ่าใช่ใช่เขา
วันนั้นที่มาถ่ายรายการนั่นคือต้องยืน
งี้พี่แจ็คก็ต้องพี่แจ็คต้องเชิญเขามารายการหรือเปล่า
ให้เขาเจอผีก่อน
เขาอาจจะมีเรื่องเล่าก็ได้นะ
สิ่งแรกที่พี่ควรทำคือพี่ต้องไปหาให้ตัวเองเจอผีก่อน
อืม
ทำยังไงก็ได้พี่พี่รัฐให้ตัวเองให้พี่รัฐเจอผี
แต่ตอนนี้ยังไม่เจอผมเลยมากองกอยหนึ่งแล้วแล้วมีพ่อแก่อันนี้ก็ไม่ได้เจอเอง
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่า
แต่มันมีสิ่งที่เป็นเรื่องที่อยากจะแชร์แล้วกัน
อืม
ครับ
ก็คือผม
ผมมีเซนส์
ผมไม่มีเซนแล้วผมเลิกมีเซนแล้ว อ่าอยากจะพูดถึงคลับยี่สิบเจ็ด
อืม
มันเคยคุยกับพี่แจ๊บเคยเคยคุยกับพี่แจ๊บเล็กๆไว้ช่วงหนึ่งตอนเราเจอกัน
ครับ
อืม
ว่าแบบว่ามีความรู้เรื่องของคลับนี้ไว้ก็คือ คลับนี้คือเหมือนกับว่ามันเกิดจากฝรั่งนะครับ
อืม
ก็คือคนที่ศิลปินดังๆเก่งๆตำนานทั้งหลายเนี่ยจะตายในอายุยี่สิบเจ็ด
อืม
แล้วก็เคยคุยกับเพื่อนคนหนึ่งไว้
อืม
ว่าแบบเป็นเพื่อนนักดนตรีเหมือนกันเนี่ยครับก็บอกว่าเอ้ยเราตายยี่สิบเจ็ดกันดีป่ะ
อืม
จะได้เป็นตำนาน
อืมอืม
อะไรประมาณนี้ อ่าซึ่งเดี๋ยวเล่าก่อนว่าคือคนที่ คนที่ตายตายยี่สิบเจ็ดแล้วแล้วผมรู้สึกชื่นชอบเขาเนี่ยมีใครบ้างที่แบบมีเจมี่เฮนดริกใช่ไหมครับ
ครับ
ครับ
อ่า
มือกีตาร์ใช่ไหมเคิร์ตโคเบน
เอมี่
อ่า
อ่าเอมี่ไวท์เฮาส์หรือว่าจิมมอริสันเดอะดอร์
ครับ
สำคัญเลยหนักสุดเลย
อ๋อนี่คือยี่สิบเจ็ดหมดเลยเหรอฮะ
ยี่สิบเจ็ดหมดเลยครับสำคัญสุดเลยก็คือเอ่อโรเบิร์ตจอห์นสัน
เอลวิส ครับ
อ่า
โรเบิร์ตจอห์นสันนี่เหมือนเป็น
หัวหน้าแก๊ง
เป็นต้นกำเนิดเลยเคยเคยดูพวกตำนานแบบขายวิญญาณให้ซาตานนะฮะที่
อ่าครับ
โรเบิร์ตจอห์นสันต้องแบบลุ่มน้ำมิสซิสซิปปี้ต้องไปขายวิญญาณให้ซาตานอะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งก็คุยกับเพื่อนไว้ยี่สิบเจ็ดแล้วเดี๋ยวคือพูดพูดขำๆเหมือนเด็กผู้ชายชอบคุยกันนะครับ
ครับ
จนยี่สิบเจ็ด อายุยี่สิบเจ็ดกันผมกับเพื่อนอายุเท่ากัน
อืมอืม
ตาย
ตายจริงๆเพื่อนผมชื่อต้นฉิบแฟนคลับจะอาจจะรู้จักกันอยู่ครับก็ทำงานที่
ใคร เออเออ อ่า
Small Room ที่ค่ายด้วยเป็นนักดนตรีอยู่เคยอยู่เคยเรียนดนตรีด้วยกันสนิทกันกับกับทั้งวงเลยแล้วก็ โตมาด้วยกันเลยครับจากขอนแก่นแล้วก็มาทำงานที่ Small Room ด้วยก็เหมือน ก็เพื่อนสนิทอยู่กันมาตลอดก็แซวเล่น hang out กินเหล้ากันอะไรครับ
โทษนะเขาเขาเขาเสียจากสาเหตุ
มอเตอร์ไซค์ครับ
อุบัติเหตุ
อ๋ออุบัติเหตุโอเคโอเค
เกิดจากมอเตอร์ไซค์ไม่ใส่หมวกกันน็อกนะครับทุกคนครับใส่หมวกกันน็อกนะครับ
เออเออ เออ ครับ
ครับเกิดจากหมวกกันน็อกก็คือตอนเขาอายุยี่สิบเจ็ดพอดีไอเรื่องตอน
เออ
ความเศร้าเสียใจในตอนที่เพื่อนเสียอะไรเงี้ยก็ก็ว่ากันไปนะครับ
อืม
แล้วก็กลับมาคิดได้ว่าเอ้ย มึงอายุยี่สิบเจ็ดจริงนี่หว่า
อื
<laughs> ก็คืออย่างน้อยก็คิดเล่นๆในใจตอนที่บรรเทาเอ้ยเอาไว้บรรเทาตัวเองตอนตอนเสียใจอะไรก็เออยังดีมึงยังอยู่ในคลับนี้
ม อืม อืม
มึงก็ไปเจอเคิร์ตโคเบนเด้ออะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
ไปเจอเจมี่เฮนดริกแล้วกันไปเจอเอมี่ไวน์เฮาส์แล้วกันอะไร
มันอาจจะเป็นเรื่องของอาถรรพ์คลับอย่างที่บอกหรือมันอาจจะเป็นเรื่องของอุบัติเหตุโดยตรงที่ไม่มีใครอยากให้เกิดอยู่แล้วก็ได้
อืมครับ
ถูกไหมแต่มันดันมาช่วงเอาเวลายี่สิบเจ็ดพอดีไง
อ่า
แต่พอเสร็จมาเสร็จปุ๊บเขามาหามึงไหม
เออ
ไม่ไม่เจอ
แต่เขามาหาผม
อ้าว
เออมาหาผมด้วย
ก็คือผมว่าผมไม่มี sense อ่ะผมไม่มี
อ้าว
sense ผม
แต่เขามาหาผมมาหาผมไอ้ตรงสองคนแต่เพื่อนซีไม่มาหามึงมาหากูอืมก็คือ
มาหายังไงอ่ะ เออ
อาจจะมาแล้วแต่ว่า
เดี๋ยวมันเป็นห่วงมั้ง
ช่องสัญญาณกสทชมันไม่ตรงกัน
คนละคลื่นกัน
ก็คือ
คนละคลื่นคนละคลื่น
ครับผม
คือเขาเป็นเพื่อนสนิทของวงทั้งวงนั่นแหละครับคราวนี้ก็คือเราโตมาด้วยกันตั้งแต่ตั้งแต่มหาลัยขอนแก่นใช่ไหมก็คือ
ครับ อืมอืม
พอเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาเราก็ต้องไปงานศพเขาที่ ชุมแพนะที่ขอนแก่นผมก็เป็นผมก็จะเป็นคนที่ไปกล่าวอะไรเขาอะ
ครับ อืม
กล่าวอะไรตอนตอนนั้นกล่าวอะไรก็ไม่ได้รู้สึกอะไรหรอกผมก็ก็ก็กล่าวไปแต่ก็คือเสียใจเสียใจไหมแต่ ก็มีการพูดไปแล้วก็มีการเขาเรียกว่าน้ำลายติดคอบ้างมีการแบบว่าน้ำตาลงคอบ้างมี
อืม อืม
สะอึกสะอื้นบ้างแต่ว่าก็ยังไม่เท่าไหร่แต่พอผ่านมาสักเดือนสองเดือน มาหา
อืม
มาหาแบบมาหาในฝันเลยคือแบบว่าเราก็เราก็รู้ในฝันนะเรารู้แล้วว่าเขาตาย
อืม
แล้วก็อ้าว มาได้ไงวะ
ครับ
เออมึงต้องถามหรอกวันนี้มึงพากูเที่ยวพอ
อืม
ในขณะที่เราไปกับเขาเนี่ยเรารู้แล้วว่าเขาเสีย
ครับ
เราก็จะแบบว่าเฮ้ยทำไมมึงร่าเริงได้วะเฮ้ยมึงยิ้มยิ้มหน่อยดิกูไม่ได้มาหามึงบ่อยๆนะ
อืมอืม
ยิ้มยิ้มหน่อยอยู่อย่าทำหน้าเศร้ากูเราต้องแต่แบบในใจ
ซึ่งบุคลิกภาพของเขาเป็นคนที่ตลกมากเลย
อืม
สูสีกับดิมเลยเป็นคนร่าเริงอย่างเงี้ย
อืมครับ
อืม
เฮ้ยมึงยิ้มยิ้มหน่อยเฮ้ยแต่มึง มึงตายแล้วนะแต่จะพูดก็ไม่ได้ไงแบบว่าเออมึงไม่ต้องพูดหรอกมึงพากูไปมึงพากูไปที่ที่กูอยากไปพอ
ครับ
อ่าก็พาไปนู่นไปนี่แต่เราก็พาไปแบบทุกที่ที่ไปอ่ะพอมันหันมาเรายิ้มแต่พอมันหันกลับไปเราจะ
อืม
คือ
อืมอืม
อืมเราตื่นมาก็คือแบบ น้ำตาเต็มร้องไห้ฟูมฟายผมก็คือร้องไห้แล้วก็เออคือตอนจะไปก็คือเดี๋ยวกูไปแล้วนะ
อืม
เออก็คือเอาให้สนุกเที่ยวให้สนุกอยู่นะให้สนุกแล้วกันอะไรเงี้ยพอจะไปตรงนั้นจริงๆแล้วเนี่ยอารมณ์มันเกิดขึ้นตรงนั้นไงมันก็ร้องไห้ก็คือแบบก็คือตื่นมาก็คืออยู่เลยอะตื่นมาก็ยังร้องไห้อยู่คือสุดท้ายก็มาหาผมแล้วมาหาตรงไงนะ
อืม อืม อืม
เหมือนกันเลยครับ
ฝันพาไปเที่ยวเหรอ
เหมือนกันเลยทุกอย่าง
เฮ้ย
ติดเที่ยวซะด้วย
ตอนมาเล่าให้กัน จำได้ว่าตอนที่ฝันอะตอนที่ฝันอะ คือตอนที่เจอเขาอะเขาเป็นคนอย่างที่รัฐบอกว่าเขาเป็นคนขี้เล่นมาก
อ่า
อืม
ตอนในฝันผมวินาทีที่ผมเจอเขาในฝันอะคือผมอยู่ในบ้าน
อืม
แล้วผมเดินมาตรงบันไดแล้วเขาก็โผล่หน้าลงมาออกมาจากบันไดแล้วก็จ๊ะเอ๋อย่างเงี้ยอันนี้ที่ผมจำได้แม่นเลย
อืม อืม อ่าอ่า
อืม
แต่ก็เราเหมือนที่ดิมบอกเรารู้ว่าเขาตาย
ครับ
คือในในฝันรู้แล้วไงว่าตายอืม
รู้ว่าเขาตายไปแล้ว
อืม
แล้วก็อย่างเนี้ยเหมือนกันทุกอย่างเลยแบบมาไงว่าเออไปเที่ยวกันดีกว่าแล้วก็ไปเที่ยว
อืม อืม
อืม
ไปเที่ยวไปนู่นไปนี่ไปจนสุดท้าย เนี่ยเหมือนกันจริงๆ
อืม
จนแบบกูไปแล้วนะแล้วก็ไปแล้วตื่นมาก็คือร้องไห้อยู่
อืม
ตัวเองร้องไห้อยู่ฟูมฟายน้ำตาไหลหมอนหมอนเปียกหมด
ฟูมฟายจริง
อืมเพื่อนอะนะ
ๆจริงๆแต่ว่าแต่มันมาสองคนไงแต่ตอนนั้น
เพื่อนอะ อ่าแต่เพื่อนสนิทเขาเขาไม่ไปหา
ใช่เพื่อจะมา
เหตุการณ์เหมือนกันเลยแล้วฝันใกล้ๆใกล้ๆกันไล่เลี่ยกัน
คลื่นไม่ได้คลื่นไม่ได้ อ่า
อะไรเนี่ยกันแล้วก็คือแบบว่า เฮ้ยมึงอย่าร้องไห้
เหมือน feel ครบแบบร้อยวันอะไรประมาณ
อ่า
มึงอย่าร้องไห้มึงมาเที่ยวกูวันนี้มันสุดท้ายแล้วมึงอยู่กับกูกูไม่ได้มาหามึงบ่อยๆมึงอย่าร้องไห้มา
เนี้ยครับ
อืม
สนุกกับกูมาสนุกกับกูแล้วเหมือนกันเลยฝันทั้งหมดสองคนเหมือนกันแล้วผมก็
ครั้งเดียวที่มา
บังเอิญมาก
แล้วผมก็ไม่เคยเล่าให้ตรงฟังว่าผมฝันถึงเขา
อ่า
ตรงก็ไม่เคยเล่าผมฟังจนเนี่ยจนวันเนี้ยจนเพิ่งมารู้อ๋อฝันเรื่องเดียวกัน
แล้วมาครั้งเดียวเลยคือไปแล้วก็คือไปเลยถูกไหม
ก็ ไม่ไม่มาอีกเลยครับ
ใช่ครับ
ไม่มาอีกเลย
อืม
ไปเลยไม่มาไม่ใหม่
มาครั้งเดียว
คงแบบเออคงอยากให้เพื่อนพาเที่ยว
อืมให้เพื่อนมาเที่ยว
อยากให้เพื่อนพาเที่ยว
แต่เพราะแบบตอนแบบตอนที่มีชีวิตอยู่อยู่ไอรัฐเยอะแล้วไม่ค่อยได้อยู่
ว่าพาเที่ยวป่ะไม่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 ไปไหนเลย
ไม่ ไม่ไม่ค่อยได้อยู่กับผมกับตรงก็เลยเออตอนไปก็ให้ผมตรงพาเที่ยวหน่อยแล้วกันอะไรเงี้ย
อ่ะ เออ นี่คือ Tattoo Colour อย่างที่บอกคือเขาอยู่ในวงการเพลง มานานแล้วนะ Tattoo Colour มีเรื่องผีบ้างไม่มีเรื่องผีบ้างแต่วันนี้ครับต้องบอกว่า เขาเขามีอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับ กับผีหรือจะผีหรือไม่ผีเราก็ไม่รู้ไง
อ่า
ระหว่างผีหลอกกับคนหลอกอันไหนน่ากลัวกว่ากัน
พี่แจ็คครับ
ครับเฮ้ย เฮ้ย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 
ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้น
เฮ้ยจริงๆแล้ว คือผีหลอกก็น่ากลัว
อืม
แต่ถ้าน่ากลัวกว่าคือคนคนน่ากลัวกว่าผี
คนหลอก ครับ
ไม่ใช่แค่เรื่องหลอกอย่างเดียวนะครับคนสามารถ คิดแผนการชั่วร้ายมาทำร้ายซึ่งกันและกันได้เราโยงไปถึงเรื่องของคุณไสยมนต์ดำเรื่องของการอยากได้เรื่องของการอยากจะครอบครองอะไรบางอย่างสามารถฆ่าคนในครอบครัว
อืม
สามารถฆ่าเพื่อนได้เพื่อที่ตัวเองจะได้เหมือนกันครับ กับอาจจะไม่ถึงขั้นนั้นแต่คือการหลอกหลอกอย่างอื่นหลอกให้รัก หลอกให้หลง
ครับ
หลอกให้เราเคลิ้ม แล้วเขาก็หายไป
ก็ จาก
แต่บางทีก็อาจจะมีอยากให้มาหลอกบ่อยๆนะ
อืม
เหมือนกับอะไรนะ
เออ
เข้าฮุกเลยไหมทางนั้นอ่ะ
เออ เหมือนกับอะไรนะ
เหมือนกับซิงเกิลใหม่ที่เพิ่งปล่อยไปครับผม
นี
เห็นกั่นแล้วนะครับ Tattoo Colour featuring กับพี่แจ็คนะครับผม
ว้าว
ผมเข้าสู่วงการเพลงอย่างเต็มตัวนะครับ
ครับ นี่น่าจะมีได้ดูแบบเบื้องหลังตอนอัดเพลงอัดเสียงกันเรียบร้อยแล้ว
อ่
นะครับ
ผมต้องไปไปสอนเขาพวกเขาร้องเพลงนะต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะไปสอนเรื่องการแรป
า
ครับ
ว่าเอ้ยการร้องเพลงการออกเสียงที่ถูกต้องเนี่ยทำยังไง
ครับ
เข้าไปสอนเขาที่ห้อง
ก็ สามแฟนๆนะครับแฟนๆของช่องนะครับเข้าไปดูได้นะครับชื่อเพลงว่าบ้านผีปลอบ
ถามที่มาที่ไปก่อนพี่อ่ะอ่ะทำไมต้องบ้านผีปลอบ
เอาพี่ดิมเล่าแต่เริ่มดีกว่า
อ่าอ่าอ่าทำไมมันเกิดอะไรขึ้นกับกับโปรเจกต์นี้
อ่ามัน ผมขอเริ่มเดี๋ยวเริ่มให้สั้นๆก็คือจริงๆแล้ว
กับเพลงนี้ อืมอืม
Tattoo Colour ยุคนี้แต่งเพลงด้วยกัน
ครับ
แต่งเพลงแบบพร้อมกัน
อ๋อ
ไปตามต่างจังหวัดอย่างเงี้ยก็จะนัดเจอกันเพื่อจะขึ้นเพลงกันเถอะวันนี้มาทำเพลงช้าเพลงเร็วเพลงกลางก็ว่าไปซึ่งนั่นคือตอนนั้นกำลังจะขึ้นเพลงเร็วกัน
อ่า อืม ครับ
ก็เหมือนกับจะมี beat เนาะพี่เนาะมีจังหวะกลองมีเสียงกีตาร์มีทำนองอะไรบางอย่างมาแล้ว
อืม
แต่ก็ ค้างไว้แค่นั้นหายังหาไอเดียในการจะเล่าเรื่องการเขียนเนื้อเพลงไม่ได้
อืม อ่า
อ่ะจนวันหนึ่งพี่ดิมมีไอเดียมาอ่ะไปเลย
อืมเอาดิคนนี้เลยคนนี้เลยเหรอ
ครับก็หลังจากที่เอ่อเชิญพี่แจ็คไปออกรายการ ที ซี ที วี วันนั้นแล้วพี่แจ็คก็บอกว่ามันมีไม่กี่เพลงหรอกในไทยที่เกี่ยวกับผีใช่ไหมมันก็จะฉันมาตามหาผู้หญิงคนหนึ่งอะไร
ครับ อืม ใช่
หลายๆเพลงที่มันเกี่ยวกับผี
ห้องสุดท้ายอะไรพวกนี้
ซึ่งเออเรากำลังคิดว่าถ้าเกิดว่าเราลองเขียนเพลงที่มันเกี่ยวกับผี
อืม
แต่ ไม่ใช่เป็นผีที่แบบว่า
อืม
เอ่อจริงๆแล้วเราเข้ามาวนเข้าว่าคนหลอกก็เหมือนผีหลอกก็เหมือนเหมือนกันแหละอะไรประมาณนั้นก็คือแบบว่าถ้าเกิดเราโดนผู้หญิงหลอก
อืม อืมอืม อืม
เหมือนกับที่ผีหลอก
แล้ว แล้วเราคิดว่าคนนั้นคือผีหลอกแล้วเราลองเล่าเรื่องเหมือนกับอารมณ์แบบว่าถ้าเรา
อืม อืม
เราเจอเขา สักพักเดี๋ยวก็มาสักพักเดี๋ยวก็มาสักพักเดี๋ยวก็มา
อืม
ทุกครั้งที่มันมีปัญหากับแฟนมันอะ
อ่าอ่า
มันก็จะมาหาเรา
อ่า
อะไรประมาณนี้เรารู้สึกว่าเอ้ย เรื่องแบบนี้มันสามารถเล่าเป็นเพลงได้ไหมว่ารัฐ
อืม
ก็เลยก็เลยลองคุยกันดูว่าเออลองเล่าเรื่องผีเป็นเพลง
อืม
เหมือนกับพัฒนาความคิดกันมาเรื่อยก็คุยกันจนแบบว่าเอ่องั้นเราจำลองตัวเองว่าเป็นคนที่โทรเข้าไปในรายการพี่แจ็คดีกว่า
อ่า อืม อ
จะให้เล่าเรื่องผีให้พี่แจ็คฟังมันงั้นจะได้มันจะได้มีเหตุผลมากพอในการที่
ื ม
คนคนหนึ่งจะเล่าเรื่องผีได้
ครับ
ก็คือเป็นการเล่าเรื่องผีให้พี่แจ็ค
อ่า
หลังจากนั้นมาก็ทำการบ้านแล้วก็ทำการบ้านว่าเออฟังพี่แจ็คว่าเออปกติแล้วเวลาเขาโทรมาเขาจะเล่าเรื่องเป็นสไตล์ไหน
ครับ
เออพี่แจ็คก็ถามคืนสไตล์ไหนอะไรเงี้ยคือเราก็จะแบบว่าเออเขาก็จะเล่าแบบว่ามี
ครับ
ambient มี บรรยากาศให้มันดูนู่นนั่นนี่
อืม
อ่าเวลา
บ้านอยู่ข้างวัดมีอะไรอย่างเงี้ย
ปฏิกิริยาเวลาพี่แจ็ค ฟังคนเล่าเรื่องพี่แจ็คมียังไง
อ่าพี่แจ๊
อ่
บ้าง
คอ่าพี่แจ๊คทำยังไงบ้าง
า
อ่าจะรับมือยังไงกับเรื่องแบบนี้อะไร
อ่า
ครับ
เงี้ยพี่แจ็คจะเข้มข้นขนาดไหนนะแล้วก็ ก็ฟังพี่แจ็คแบบเพื่อที่จะ
และสิ่งที่ใส่เข้าไปในเพลงอ่ะผมจะบอกแล้วฟังเยอะไปป่ะพี่ <laughs> พี่ฟังเยอะไปจนพี่แบบเอาไปทุกเม็ดเลยอ่ะ <laughs> พี่ใส่กันทุกเม็ดเลยอ่ะ
ก็ตรงตรงไหนแบบเด่นๆว่าโอ๊ยพี่แจ็คพี่แจ็คต้องตอบสนองแบบนี้แน่ก็
พี่แจ็คครับ
ดึงมาใส่เลยอะไรเงี้ยแล้วก็ได้เสียงพี่แจ็คขอบคุณมากครับที่มาลงเสียงจริงๆให้ด้วย
โอ้โหขอบคุณครับเป็น
ขอบคุณ
ขอบคุณมากครับ
เกียรติ
ครับพี่
ใช่
เป็นเกียรติมากๆนี่ผมบอกว่าครั้งแรกเหมือนกันนะที่
มากครับพี่
จริงจัง
ครับ
เต็มตัวกับการไปไปแจมลักษณะแบบนี้แล้วก็ มันยากคือผมต้องไปร้องสดไงเอาไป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 แรปสด
อ๋อ
<laughs> อย่าเรียกว่าร้องเลยอย่าเรียกเสียงนั้นว่าร้องมันยากตรงนั้นสำหรับผมนะผมไม่ใช่คนดนตรีไม่ใช่คนแบบที่ร้องเพลงได้อะไรอย่างเงี้ยเห็นบอกว่าเร็วๆนี้จะมีคอนเสิร์ตด้วย
อ่าใช่
ครับผม
อ่า
ยังไงฮะคอนเสิร์ต
วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมนี้ครับ
เฮ้ย
อ่าเป็นคอนเสิร์ตที่ เขาเรียกว่า เป็นคอนเสิร์ตใหญ่ประมาณหนึ่ง
อืมไม่ประมาณนึงแหละไม่ประมาณนึงอ่ะ
จริงจังอ่ะจัดจริงจัง production จริงจัง
อ่าจริงจังจริงจัง อืม
ตกแต่งออกแบบเรียบเรียบเรียงเพลงแบบจริงจัง
อืม
ซ้อมจริงจังนะครับชื่อว่ากาลามินิ
ครับ
แทททูปอบผี
Tattoo ปลอบผีไม่มีย้อนหลัง คือกาละมินิคืออะไรใช่ไหมพี่ปกติ Tattoo เวลาจัดคอนเสิร์ตใหญ่นะคอนเสิร์ตใหญ่เลยนะจริงจังนะจะใช้คำว่ากาละครั้งกาละครั้งหนึ่งกาละครั้งสองสามสี่จนถึงห้า
ครับ อืม อ่า ครับ
แต่คราวนี้ในปี
เรามีมาแล้วห้าครั้ง
อ่า
อ่าในปีเนี้ย ยังไม่อยากจะใช้ครั้งที่หกเพราะเรามองว่าครั้งที่หกมันจะต้องใหญ่แบบ
อ่า ต้องใหญ่มาก
ใหญ่บึ้ม
ใหญ่มาก
แต่ก็อยากจะจัดคอนเสิร์ตในปีนี้
ครับ
อืม
ก็เลยมองเป็นกาละมินิ
มินิ
แต่ให้ใช้คำว่ากาละเข้ามาให้รู้ว่าเราจริงจังขนาดไหนนี่
ก่อนจะไปครั้งใหญ่
ใช่
อ่ามินิก่อน
มี
ใช่
ครับผม
นี้ก่อน
อ่าแต่ก็ไม่มินินะไม่
เดี๋ยว
ก็อยากจะ
มินินะ
ไม่มินิเพราะว่าเราจัด
สร้างเขาเรียกว่าเราอยากจะสร้างซีรีส์ใหม่ของการทำคอนเสิร์ตของวง
อ่าได้เปิดเปิดประตูใหม่ต่อต่อไปนี้อาจจะเป็นการละมินิไอการละมินิ
อ่า อ่า อ่า
ตอนไหนก็ตามว่ากันไปอันนี้เป็น
อืม
แทททูปลอบผีไม่มีย้อนหลัง
คำว่าไม่มีย้อนหลังคือคุณต้องมาดูที่นี่เท่านั้น
ใช่
ใช่ ไม่มีบันทึก
ใช่เราจะไม่บันทึก
โอ้โห
ไม่มี YouTube ให้ดู
ปกติเราก็จะ ลง YouTube อะไรอย่างเงี้ยครับ
อาจจะบันทึกไว้อะไรอย่างนี้เก็บไว้ให้
อันนี้ก็ไม่บันทึกเลย
อ๋อ
แล้วก็ต้องมาดูที่นี่เท่านั้น
อ่า
ก็ติดตามได้รายละเอียดเป็นยังไงบ้างในในช่องทางของเพจ
อืม
Small Room หรือว่า Tattoo Color ได้เลยนะครับ
ครับผม ขายบัตรแล้ว
อันนี้วันที่สามใช่ไหมฮะ ขายบัตรวันที่หนึ่ง
อืม
ครับ
ซึ่งโซเอาไปแล้วไม่ต้องกดหรอกหมดแล้ว
เฮ้ย
ก็ประมาณก็
มาเพราะ
แต่ถ้ายังก็กดได้
หมื่นสองหมื่นที่นั่งเอง
จัดที่ไหนจัดที่ไหน
จัดที่ยูเนียนมอล
อืม
ยูเนียนมอลเนาะ
อยู่ในฮอล
ยูเนียน
ยูเนียนฮอล
ยูเนียนฮอลล์
ฮอลที่ยูเนียนมอลล์
ยูเนียนฮอลอยู่ในบนยูเนียนมอล
ข้างบน
ก็พูดได้ว่าบัตรราคาพันห้าราคาเดียวบัตรยืนแต่บอกเลยว่าจากที่เห็น
อืม อืม
production แล้วอ่ะ พันห้าบาทเนี่ยถูกไปเลย
คุ้ม อ
ครับผมเดี๋ยวไปเจอกันอีกยี่สิบวันก็เจอกันแล้วนี่อืมใช่ไหม
ื ม เดี๋ยวก็เจอกันแล้ว
อืมครับผม
ใช่
ฝากไว้ด้วยกับคอนเสิร์ตนี้กาละมินิ
ครับผม ครับ
แทททูปลอบผีไม่มีย้อนหลัง
กาละมินิ
ชื่อยาวชื่อยาวด้วย
ใครคิดวะ
อืม
เฮ้ยแต่เท่แต่
ใครคิดใครคิด
ไม่ตอนแรกพี่ลุงคิดการละมินิ
เท่ อ่า
อ่า
วงก็คิดต่อมาเป็นแทททูปลอบผี
อืม
แล้วก็เติมไม่มีย้อนหลังไปด้วย เพื่อให้รู้ว่ามันจะต้องมาดูที่นี่ครั้งนี้เท่านั้น
ครับ
คอนเสิร์ตครั้งนี้คุณต้องมาดูสดๆเท่านั้น
ใช่ครับ
ไม่มีย้อนหลัง
ไม่มีทำให้ดูย้อนหลัง
ไม่มีการบันทึกว่าเฮ้ยโอ้โหคอนเสิร์ตเขาเป็นยังไงต้องมาดูที่นี่
แล้วปกติ Small Room เวลามีคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยก็จะชอบโพสต์ใช่ไหมครับ แล้วก็จะมีแฟนๆมาชมว่าพี่ลุงใจดีจังเลยโพสต์ให้ดูอะไรเงี้ยมารอบนี้ไม่มีย้อนหลัง
อืม อืม ต้องอย่างนั้นนะนะอ่
คืออยากให้มัน
ครับผม
า
พิเศษ อยากให้พิเศษจริงๆครับ
ครับ
อยากได้รับประสบการณ์มาดูด้วยตัวเอง
อ่านี่ฮะนี่คือ Tattoo Color นะครับที่เขาอยู่ในวงการเพลงมาคือผมก็ไม่คิดว่าวันหนึ่งนะว่าผมฟังเพลงเขาแล้ววันนี้ผมต้องมา featuring กับเขา เป็นเกียรติมากๆขอบคุณอีกครั้งขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากคร
ขอบคุณมากๆนะครับขอบัคุณ
บ
Tattoo Color
พี่แจ็คเติมเต็มเพลงนี้ได้อย่างดีนะครับแล้วได้ดีไม่ดีนะในคอนเสิร์ตอาจจะเจอพี่แจ็คนะลองดูนะ
อร่อย
ขึ้นคอนเสิร์ตซะด้วย
เออจะมาแบบอะไร
อะไรขึ้นคอนเสิร์ต
เจอไม่เจอไม่รู้นะไม่รู้นะดูนะเอออาจจะ
อาจจะเอ้ยเฮ้ยใช่หรือเปล่าใช่พี่แจ็คหรือเปล่าเฮ้ยพี่แจ็คนี่นะนี่นะ
เออ เออรอดูรอดูครับผม
เจอไปเจอกันได้ครับขอบคุณ Tattoo Color แล้วก็ฝากทุกท่านด้วยนะครับไปซื้อบัตรคอนเสิร์ตนะไปอุดหนุนกันไปให้กำลังใจกันกับเขาทั้งสี่คน ศิลปินอารมณ์ดีอยู่กับวงการเพลงไทยมานานแสนนานขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณคร
ครับ
ขอบคุณครับอ่ะแล้วก็ฝากทุกท่านไว้ด้วยนะครับเหมือนเดิมสำหรับท่านไหนที่มีประสบการณ์สยองขวัญอย่าเก็บไว้คนเดียวนะครับอย่าลืมส่งเรื่องราวของคุณมาที่อีเมลของรายการที่
ับ
ghost station dot thairat at gmail dot com นะครับและเหมือนเดิมครับวันศุกร์หน้าเราก็จะกลับมาล้อมวงฟังเรื่องผีๆในธีมเดือนฮาโลวีนของเรานับรองว่านักเล่าออสตาของเราพร้อมเสิร์ฟความหลอนให้กับทุกท่านอย่างแน่นอนครับสำหรับค่ำคืนนี้เวลาหมดหมดเวลาลาทุกท่านไปก่อนนะครับส่งคุณผู้ชมทุกท่านเข้านอนนอนหลับฝันดีผีไม่หลอกและที่สำคัญไม่เชื่ออย่าลบหลู่เจอกันวันศุกร์หน้าวันนี้ไปแล้วครับฝันดีราตรีสวัสดิ์ฝันดีผีไม่หลอกทุกคนสวัสดีนะครับ
สวัสดีคร
สวัสดีคร
ขอบพระคุณพี่ๆอีกครั้ง
ับ
ับ
นะครับ
ขอบคุณครับผมครับ
ขอบคุณพี่แจ๊คครับ
ขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับ
รับชมเรื่องราวผีโคตรดุกับรายการสถานีผีดุใน playlist นี้คลิกเพื่อรับชม กันได้เลยครับ ไปเพราะฮาโลวีน
ครับผม
เป็นเรื่องเกี่ยวกับเจ้าป่าช้า
เจ้าป่าช้า
เรื่องนี้มันย้อนกลับไปประมาณสักสามสิบปี
สามสิบสองปีโดยประมาณครับพี่
สามสิบกว่าปีที่ผ่านมาต้องถามว่าเป็นประสบการณ์ของใครอ่ะ
ครับ ต้องบอกว่าแบบนี้ครับพี่แจ็คเรื่องนี้เป็นประสบการณ์รวม
อืม
ไม่ใช่เป็นประสบการณ์ร่วมนะ
รวม
เป็นประสบการณ์รวมเลยครับ
ออสตาเหมือนกัน
มาทั้งหมู่บ้านมันเหมือนกับว่าเป็นเรื่องที่เกิดในหมู่บ้านผมตอนนั้นผมยังเล็กมากพี่แจ็คประมาณสักสิบขวบ
เออ อืม อืม
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยน่าจะเป็นเรื่องผีที่ฝังใจเราอะแต่ผมต้องบอกพี่แจ็คก่อนืว่ามันจะรวมกันในหลายเหตุการณ์หลายเรื่องราวผมจะพยายามม้วน
อ ม อืม อืม
มันไม่ใช่ผีแบบโบ๊ะบะ แต่มันคือผีความน่ากลัวในความรู้สึกในวัยเด็กของเราซึ่ง
อืม ผมไม่เชื่อ
ซึ่งเรื่องใน
ผมไม่เคยเชื่อคุณเลยคุณบ่าวตูนที่บอกว่าไม่ใช่เรื่องผีโบ๊ะบะเนี่ย
<laughs> ซึ่งต้องบอกพี่แจ็คก่อนว่าผมเนี่ยนำเรื่องผีที่เกิดตอนเด็กๆมาเล่าเนี่ยน้อยมาก
อ่า
ส่วนมากจะเกิดตอนโตที่ผมเป็นวัยรุ่นที่ไปเป็นสัปเหร่ออยู่ในวัดนู่นนั่นนู่นนี่มากมายที่เล่าให้พี่แจ็คฟัง
อืม ครับ ครับ
แต่เรื่องนี้เนี่ยเกิดตั้งแต่เราเป็นเด็กๆ แล้วเราก็รับฟังจากพ่อแม่พี่น้องอะไรเขาเล่าให้ฟังแล้วเหตุการณ์บางอย่างเราก็อยู่ร่วมในนั้นด้วย
อืม อื
อาจะเป็นประมาณนั้น
แต่ตอนตอนนั้นด้วยความที่เราเป็นเด็ก
ด้วยความที่เราเป็นเด็กใช่ครับ
เพราะฉะนั้นการประติดประต่อเรื่องราวทั้งหมดที่จะได้ฟังกันในวันนี้เนี่ยมันเป็นคำบอกเล่าของผู้หลักผู้ใหญ่ด้วย
ผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยถูกต้องครับแล้วผมคิดว่ามันมีมนต์เสน่ห์พี่แจ๊คมันเป็นผียุคแปดสิบจริงๆเป็นเรื่องผียุคแปดสิบอ่า
เอ อ อืม อืม อันนี้เกิดขึ้นที่ไหน
ที่อำเภอปากพนัง
นครศรีธรรมราชมามามาบ่าวตูน
นครศรีธรรมราช
The Ghost Idol แห่งปากพนัง ที่ตอนนี้ย้ายมาอยู่ลาดพร้าวนะ
ไม่ต้องระบุก็ได้
อ๋อไม่เอาหรอก
ไม่ต้องระบุก็ได้
เป็นยังไงครับเรื่องนี้เชิญ
อ่าเรื่องนี้เนี่ยต้องย้อนไปเมื่อครั้งที่ปีสักประมาณสามสิบหกโดยประมาณครับพี่แจ๊ค
อืม
ตอนนั้นเนี่ยผมเด็กๆเนี่ย
อืม
คือบุคคลทั้งหมดผมอนุญาตขอใช้เป็นนามสมมุติแล้วกันเพราะผมถือว่าบางคนเนี่ยญาติพี่น้องเขายังอยู่
ได้ครับ ใช่
รวมถึงญาติพี่น้องผมด้วย
อ่า
ยังฟังอยู่ผมหรือเปล่าผมยังไม่รู้เลย
อืม
คือแม่เนี่ยเขาจะมีพี่น้องเนี่ยเยอะมากคนต่างจังหวัดเขาจะพี่น้องเขาเยอะ
ครับ
แล้วแม่เนี่ยมีพี่น้องอยู่ท่านหนึ่ง
อืม
ซึ่งท่านนี้เนี่ยคือคนต้นเรื่องชื่อว่าลุงรง
อ่า
ลุงรงเนี่ยคือกับบ้านของแม่ผมเนี่ยเราอยู่คนละหมู่บ้านกันนะพี่แจ๊คแต่ว่าลุงรงเนี่ยก็จะไปมาหาสู่ที่หมู่บ้านเราบ้างอะไรเราบ้างคือเราก็รู้แหละว่าคนคนนี้คือญาติของแม่เรา
อืม
แต่ในสมัยนั้นคนโบราณเขาจะพูดกันว่าคนเมื่อก่อนเขาจะมีวิชาอาคมพี่แจ๊ค
อืม
แล้วลุงลุงรงเนี่ยเป็นคนคนหนึ่งที่แม่บอกว่าแกเรียนวิชาอาคมมาตั้งแต่เด็กๆในตัวแกฝังเหล็กไหลแกมีวิชานั่นนู่นนี่อะไรเรา